ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Dream League soccer สองพันยี่สิบสอง อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนสีรองเท้าของนักเตะกันนะครับทำยังไงไปดูกันเลย กดไปที่รูปดาวกับรูปประแจซ้ายมือด้านบน จากนั้นมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เราเลือก Edit Player กดเข้าไปเลย ก็จะเห็นนักเตะของทีมนะครับ ให้เรากดไปที่นักเตะนะครับ ก็จะเห็นคำว่า Boot Color ให้เราเลือกสีนะครับ เราก็กดเลื่อนไป ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ตามใจเราก็จะมีสีให้เลือก ผมขอเลือกเป็นสีเขียวแล้วกัน ฟานไดรองเท้าสีเขียวเบอร์สองนะครับ number สองก็กดโอเค จากนั้นเราก็จะไปดูว่านักเตะจะเป็นรองเท้าสีเขียวจริงหรือเปล่า ออกไปเลยครับ นี่นะครับ ฟานไดนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ฟานไดรองเท้าแกก็จะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ รองเท้าก็จะเป็นสีเขียว เดี๋ยวผมก็จะซูมให้ดู ซูมดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าเป็นสีเขียวจริงหรือเปล่า นี่นะครับ สีเขียวจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ